ใครรู้สึกเหมือนดากันบ้างคะว่าการเป็นหนี้บ้าน 30 ปีเนี่ยเรียกได้ว่าผ่อนยาวกันจนเหนื่อยเลยใช่ไหมคะแล้วจะดีกว่าไหมคะถ้าเกิดว่าเรามีเทคนิคในการผ่อนบ้านจาก 30 ปีให้เหลือ 15 ปี ถ้าคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะคะต้องไม่พลาด Think's Update EP นี้เลยค่ะเพราะดามี 3 เทคนิคง่ายๆในการลดดอกเบี้ยบ้านรวมไปถึงยังลดระยะเวลาในการผ่อนบ้านได้ด้วยดังนั้นนะคะความฝันที่จะผ่อนธนาคารจาก 30 ปีให้เหลือ 15 ปีก็อยู่ไม่ไกลแล้วค่ะ สำหรับ 3 เทคนิคในการลดดอกเบี้ยบ้านและก็ลดระยะเวลาผ่อนหนี้ธนาคารให้น้อยลงก็คือ อย่างแรกเลยค่ะ คือการโปะเงินต้นหรือวิธีการตัดต้นนั่นเองนะคะ ว่าง่ายๆก็คือการที่เราจ่ายเงินเนี่ยมากกว่าค่างวดที่ธนาคารกำหนดไว้ให้ ยกตัวอย่างเช่นค่างวดจะอยู่ที่ 5,000 บาทต่อเดือน เราก็อาจจะโปะเพิ่มเป็น 1,000 บาทหรือ 2,000 บาทก็ได้ตามความต้องการของเราเลยค่ะ แต่ถ้าอยากจะเห็นผลว่าลดดอกเบี้ยได้จริงนะคะ ก็ควรจะอยู่ที่ประมาณสัก 10-15% ของค่างวดแต่ละเดือนนั่นเองค่ะ อย่างที่2นะคะก็คือการ Refinance หรือการที่เราย้ายไปธนาคารใหม่ที่ให้ดอกเบี้ยน้อยกว่าธนาคารเดิมนั่นเองค่ะ หรือจะ Retention ก็ได้ค่ะ วิธีนี้จะเป็นการขอลดปรับอัตราดอกเบี้ยให้น้อยลงกับธนาคารเดิมนี่แหละค่ะและสุดท้ายค่ะก็คือการจ่ายค่างวดให้ตรงต่อเวลานะคะ เพื่อไม่ให้เราเสียเครดิตแล้วก็ไม่เสียดอกเบี้ยเพิ่มด้วยค่ะ 3 เทคนิคนี้นะคะ ถ้าเราทำควบคู่กันไปค่ะ แน่นอนว่าเราจะสามารถลดดอกเบี้ยและลดระยะเวลาในการผ่อนบ้านได้หลายปีเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในแต่ละข้อกันนะคะ เริ่มจากหัวข้อที่ว่าการโปะเงินต้นกันก่อนค่ะเนื่องจากการผ่อนบ้านเป็นการผ่อนแบบลดต้นลดดอกใช่ไหมคะ การโปะเนี่ยจึงเป็นวิธีการที่ช่วยให้เราสามารถลดเงินต้นของบ้านเราได้ และเมื่อเงินต้นลดดอกเบี้ยก็จะลดตามมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ หรือพูดง่ายๆว่ายิ่งผ่อนมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งหมดไวเท่านั้น ยกตัวอย่างคุณเฮเคียวนะคะ ที่ซื้อบ้านราคา 5 ล้านบาท ต้องผ่อนงวดละ 26,350 บาท จากเรทอัตราดอกเบี้ยคงที่ 3% ใน 3 ปีแรกและหลังจากนั้นเฉลี่ยตลอดอายุสัญญาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 5.5% กรณีที่ 1 ถ้าคุณเฮเคียวผ่อนบ้านโดยไม่โปะเงินต้นเลยตลอดอายุสัญญา คุณเฮเคียวจะต้องจ่ายค่าผ่อนบ้านไปทั้งหมดเท่ากับประมาณ 9,400,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ หรือเรียกได้ว่าเกือบเท่าตัวของราคาบ้านเลยนะคะ แต่ถ้าคุณเฮเคียวมีการโปะเงินต้นในทุกๆเดือน เดือนละ 10-50% ก็เรียกได้ว่าสามารถลดได้ทั้งระยะเวลาผ่อนตั้งแต่ประมาณ 6 ปีไปจนถึง 15 ปีกว่าเลยค่ะ และยังประหยัดค่าดอกเบี้ยได้ 1-2 ล้านกว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ ถัดมานะคะก็คือการ refinance หรือ retention ค่ะ ซึ่งเมื่อครบกำหนดอายุสัญญา 3 ปีแล้วนะคะ เราก็สามารถเลือกได้ค่ะว่าเราจะเลือก refinance หรือว่า retention นั่นเองนะคะ ทั้ง 2 อย่างนี้ค่ะมีเป้าหมายเดียวกันก็คือการลดอัตราดอกเบี้ยบ้านนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าสินเชื่อบ้านนะคะ ก็จะมีอายุสัญญาอยู่ที่ประมาณ 3 ปีใช่ไหมคะ 3 ปีแรกเนี่ยเขามักจะให้อัตราดอกเบี้ยที่ไม่สูงมากอยู่ที่สักประมาณสัก 3% ค่ะ แต่ว่าปีที่ 4 จนตลอดอายุสัญญาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 5-6% แล้วนั่นเองค่ะ หลายคนอาจจะคิดว่าเพิ่มมาไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ได้กระทบหนักมากใช่ไหมคะ แต่ด้วยเงินก้อนใหญ่ค่ะ เวลาหนี้บ้านเวลาเราซื้อบ้านเนี่ยมันก็คือหลายล้านเลยถูกไหมคะคุณผู้ชมไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยถือว่ากระทบหนักมากเลยค่ะ คำถามถัดมานะคะก็คือเราจะ refinance หรือว่า retention ดี มี 2 ข้อให้คุณผู้ชมได้เลือกพิจารณากันค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยธนาคารไหนให้น้อยที่สุดค่ะ และข้อที่ 2 ก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายและความยุ่งยากในการย้ายธนาคารนั่นเองค่ะ Retention ก็คือการขอลดอัตราดอกเบี้ยลงนะคะ จากธนาคารเดิมไม่ต้องย้ายธนาคารค่ะ ข้อดีก็คือไม่เสียเวลากับการยื่นเรื่องกับธนาคารใหม่ ไม่เสียค่าธรรมเนียมการโอนย้ายธนาคาร หรือที่เรียกว่าค่าจดจำนองกับกรมที่ดินค่ะ แต่ส่วนใหญ่ที่เราเลือก refinance ก็เพราะว่าธนาคารเดิมมักจะลดอัตราดอกเบี้ยให้ไม่เยอะมาก เลยไม่ดึงดูดใจเท่ากับการ refinance ค่ะ ซึ่งอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับประวัติในการชำระของเราด้วยนะคะ ถ้าเราตรงต่อเวลาทุกครั้งก็อาจจะสามารถต่อรองได้อีกค่ะสำหรับ refinance ค่ะ เราจะเจอกับความยุ่งยากและเสียเวลาในการเดินเรื่องกู้กับธนาคารใหม่ มีการเสียค่าจดจำนองใหม่ด้วยกรณีเลือกแบบติดสัญญา 3 ปี แต่ถ้าเลือกไม่เสียค่าจดจำนองว่าง่ายๆว่าให้ธนาคารเนี่ยออกให้แทนที่เราจะต้องออกเงินเองจ่ายกับกรมที่ดิน ก็จะต้องติดสัญญากับธนาคารอยู่ที่ 5 ปีนะคะ ยังไม่รวมถึงค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกหน่อย เราควรจะต้องมีเงินก้อนหลักเนี่ยอยู่ที่หลายหมื่นบาทเลยทีเดียวนะคะ เช่น บ้าน 5 ล้านก็ควรที่จะเตรียมเงินสักประมาณ 5-6 หมื่นบาทในการ refinance ค่ะ แต่ข้อดีก็คือดอกเบี้ยในระยะเวลา 3 ปีแรกเนี่ยมักจะคุ้มค่ากว่าการ refinance กับธนาคารเดิม และถ้าใครอยากได้เงินก้อนเข้ามาซ่อมบ้านหรือต่อเติมบ้านเนี่ยก็สามารถขอกู้เงินตรงนี้เพิ่มได้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างคุณเฮเคียวผ่อนบ้านแบบไม่ refinance หรือ retention เทียบกับการ refinance หรือ retention ในทุกๆ 3 ปี เพื่อให้อัตราดอกเบี้ยน้อยลงในทุกๆ ปีที่ 4 นะคะ ก็จะเห็นว่าสามารถประหยัดได้ทั้งระยะเวลาผ่อน 6 ปีกว่าเลยทีเดียว และดอกเบี้ยที่ประหยัดลงไปเกือบ 2 ล้านเลยค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะก็คือการจ่ายเงินให้ตรงต่อเวลาค่ะ วิธีนี้ง่ายและไม่ซับซ้อนนะคะ เพียงแต่ว่าต้องมีวินัยและก็ความรับผิดชอบพอสมควรเลยค่ะ การที่เราจ่ายเงินให้ตรงต่อเวลานะคะ นอกจากจะไม่เสียดอกเบี้ยเพิ่มแล้วค่ะ การจ่ายหนี้ตรงต่อเวลายังช่วยให้เรามีเครดิตที่ดีนะคะ มีประวัติการชำระเงินที่ดี ซึ่งอันนี้ค่ะจะเป็นโอกาสที่ดีเลยในการที่เราจะขอลดต่อรองอัตราดอกเบี้ยกับธนาคารได้ในช่วงเวลาที่เราต้องการ refinance แล้วก็ retention ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาคำนวณกันดูค่ะคุณผู้ชมว่าการที่เราใช้ทั้ง 3 เทคนิคควบคู่กันไปจะสามารถช่วยให้เราลดระยะเวลาผ่อนแล้วก็ดอกเบี้ยได้เท่าไหร่กันค่ะ ยกตัวอย่างของคุณยูจินนะคะ กู้ธนาคารซื้อบ้านราคา 5 ล้านบาท ธนาคารให้ผ่อนงวดละ 26,350 บาท ซึ่งคุณยูจินก็ตัดสินใจโปะเงินเพิ่มงวดละ 9,650 บาท เป็นประมาณ 27% นะคะ รวมเป็นเงินผ่อนงวดละ 36,000 บาท ใน 1-3 ปีแรกธนาคารให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 3% คงที่นะคะ ผ่อนมา 3 ปี คุณยูจินได้ทำการ Refinance กับธนาคารใหม่ และได้อัตราดอกเบี้ย 4% ต่อปีคงที่ และเมื่อครบ 3 ปีอีกก็จะ Refinance ใหม่เรื่อยๆ ซึ่งคุณยูจินบอกว่าเธอจ่ายหนี้ตรงตามเวลาตลอดนะคะ ทำให้เธอสามารถทำเรื่อง Refinance ได้อัตราดอกเบี้ยที่ไม่สูงมากได้อยู่ตลอดเช่นเดียวกันค่ะ คุณยูจินสามารถหมดภาระหนี้บ้าน 5 ล้านได้ภายใน 15 ปี โดยเสียค่าผ่อนบ้านทั้งหมดประมาณ 6,400,000 บาทค่ะ และมีค่าธรรมเนียมในการ Refinance อยู่ที่ประมาณ 125,000 บาท เป็นยอดเงินที่ยังไม่รวมค่าธรรมเนียมการกู้การทำประกัน MRTA แล้วก็ค่าประกันอัคคีภัยนะคะ แต่ว่ารวมแล้วค่ะ จะเป็นค่าบ้านเนี่ยที่แท้จริงอยู่ที่ประมาณสัก 6,500,000 บาทค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่กำลังมีภาระผ่อนบ้านกันอยู่ แล้วก็อยากวางแผนการผ่อนบ้านให้หมดไวยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ช่อง ThinkofLiving ของเราด้วยค่ะ และกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในวงการอสังหากันได้ใหม่กับ THINK's Update ค่ะสำหรับวันนี้ดาขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ